ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนะคะ มันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะ คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะ มาเช็ค energy กันก่อนนะคะ ถ้า energy ตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้า energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ ก็ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ขอดู energy หน่อยนะคะ เป็นอะไรยังไงบ้างคะ 5ถ้วยมาเลยทีเดียวนะคะ energy จากหน้าไพ่ตัวคุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์หรือว่าเพิ่งผ่านพ้นในช่วงที่เสียใจนะคะ บางคนอาจจะมีการทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะ บางคนน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ รู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มาก มันถูกเอาเปรียบไปแล้วคุณคำพูดของคุณมันอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่จะไปเถียงกับคนคนหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีการทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่า ยังไงคุณก็เถียงเขาไม่ชนะหรอก คุณก็เลยเลือกที่จะยอมแพ้ เลือกที่จะ คือมันไม่ได้เป็นการยอมแพ้ด้วยนะ มันเป็นการที่เหมือนกับตัวคุณรู้แล้วว่า คนคนนี้ จะไม่สามารถอยู่ในชีวิตคุณต่อไปได้แล้ว บางคนอาจจะแบบมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน บางคนอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้าง แล้วมันทำให้คุณเนี่ยเห็นธาตุแท้ของคนคนนั้น แล้ว คุณก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณอะตกตะกอนได้อะค่ะ แล้วแบบโอเค เข้าใจละคนคนนี้ คุณจะไม่ให้เขาได้อยู่ในชีวิตคุณอีกต่อไป คือคุณจะไม่ให้ค่าคนคนนี้อีกต่อไปแล้ว energy จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะคะ ทำไมเขาคนนั้น ถึงไม่ชัดเจนกับคุณสักทีคะมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เป็น Justice นะคะ Page of Pentacles ขอดูขยาย Justice หน่อย โอเค จากหน้าไพ่นะคะ การที่เขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ หรือว่าการที่เขาไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้เนี่ย มันอาจจะเป็นในกรณีที่ ตัวเขา น่าจะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว เพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมา ทั้ง Strength นะคะ ทั้ง Justice แล้วก็มีสี่ไม้ขึ้นมาอีก มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของเขาที่เป็นความสัมพันธ์ที่ มีการสร้างครอบครัว มีการบางคู่อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการกำลังจะสร้างครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยยังไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้นะคะ เพราะว่าเขามีอีกคนนึงอยู่นั่นแหละเขามีใครอีกคนนึงที่อยู่ในใจเขาอยู่นะคะอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรต่อไป Wheel of Fortune The Moon แล้วก็ Two of Swords ใต้สำรับเป็นสามเหรียญนะคะ Three of Pentacles ถ้าถามถึงว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรต่อไป อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าตัวเขาเองอ่ะอยากเลือกอยากตัดสินใจให้มันชัดเจนมากขึ้น แต่ เขายังเลือกไม่ได้ เขายังไม่สามารถเลือกได้ว่าจะยังไงต่อดี ตัวเขาเองก็คิดนะ คิดมากเหมือนกัน รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะโป๊ะแตก สักวันหนึ่งความลับมันอาจจะถูกเปิดเผย แต่ว่าในตอนนี้ตัวเขาเองก็ยังรู้สึกดีกับคุณ และเขาก็ยังไม่ได้อยากทิ้งใครอีกคนนึง เพราะว่าเขาคนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรผิด อันนี้ในมุมมองหรือในความคิดของเขาอะนะคะ มันก็เลยทำให้ในความสัมพันธ์นี้มันมีแบบ third party มันมีเรา 2-3 คนอยู่ในความสัมพันธ์นะ จากไพ่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้า ตัวคุณรู้ว่ามันเป็นแบบนี้ ถ้าในใจของคุณอะคุณรับรู้แล้วว่าเขามีใครอีกคนหนึ่งอยู่ อยากให้คุณเนี่ยเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่า เพราะว่าถ้ามันไม่ชัดเจนแบบนี้ตั้งแต่แรก เขาก็จะไม่ชัดเจนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะรออะไร หรือว่าไม่รู้เขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ เพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมา มันยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้น ยังอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ตัวคุณเนี่ยมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์มากกว่านะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะยังไงต่อดี คุยกับตัวเองนะคะ ถ้าไม่ไปต่อแล้วก็ให้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ ไม่งั้นก็ไปคุยกับเขาว่าจะเอายังไง จะชัดเจนได้เมื่อไหร่ จะชัดเจนไหม ถ้าไม่ชัดเจนอะตัวคุณจะเดินออกมาแล้วนะ คือคุณต้องชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับความรู้สึก แล้วคุณก็ต้องเคารพ แล้วก็รักตัวเองให้มากพอ ไม่อย่างนั้นคุณก็จะถูกเอาเปรียบแบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นคุณก็จะถูกเอาเปรียบกับเรื่องความสัมพันธ์แบบนี้ มันอาจจะไม่จบสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะชัดเจน คนที่สามารถเลือก ว่าจะยังไงต่อดี ก็คือตัวคุณ เพราะเรามีฟรีวิวค่ะ ในการเลือกแล้วก็การตัดสินใจ จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร จะไปต่อหรือไม่ไปต่อ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ